ไปแล้วค่ะ
À dimanche, Agneta.
อาดิมองไหนมามาไหนมามา
ดูดูนี้
ใช่เหรอ
ฮะ
นั่นไหนป๊าป๊า
ดูดูนี้
ไม่ใช่
มาจวย
เอ็มม่าไม่สวย
เอ๊ะเอ๊ะ
อัญญาสวยไหมล่ะ
เอ๊ะได้
โอ้
Bon perroquet.
สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
พมัดเหนื่อยมากโหมงานมากช่วงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่มาก็เตรียมตัวอะไรเสร็จ ยังไม่เสร็จเหลือกินอาหารเช้าค่ะ
Là, je sais pas. Ouais, là, je me suis rappelé contre le mur.
Ouais.
J'étais au boulot. Je voulais manger une pomme.
Ouais.
T'étais...
Tu t'es coupé.
Ouais, je me suis coupée.
น้อง ตัวเล็กนิด
Ça, c'était quand t'étais...
เดียวยังไม่เห็น
Ça, c'était avant-hier.
ยังไม่เห็นบาดมือเลย
C'était mardi.
Tiens, attends. Ah. I have de briquet somewhere.
เรา
Ouais.
Là-haut, dans le truc rouge, là, la boîte rouge.
I can take.
เอาไว้
Dans la boîte.
Il y a une caméra.
ไม่จบหรอก
Ciao, à ce soir.
Ouais, à ce soir.
Pocket money the phone everything นะ
Ça, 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 la tête. Ouais, c'est bon. <laughs> Allez, ciao.
เช้า
Ciao.
พอมัดนี่ต้องเตือนค่ะวันไหนเช้าเช้านี่ความจำไม่ค่อยดีแกจะชอบลืมทำไมกระเป๋าเงินก็โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Maman, ทำไม FC พูดฝรั่งเศสมาพูดฝรั่งเศสได้ไหม
ได้แล้วแต่มาจะพูด หน้าหนาวนี้ผมค่อนข้างแห้งเลยค่ะ ต้องใส่น้ำมัน
Bonjour, vous avez bien dormi?
พี่มาเขาอยากพูดกับ FC ฝรั่งเศส
ทำไมใครพูดฝรั่งเศส มันฟรองซัวดูวิดีโอเรา
ใช่
เป็น FC เรา
ลุ งฟองซัว
ลุงฟรองซัวเป็น FC เรา
ตอนนี้ก็เป็นลุงเป็นป้ามาแล้วไง อ่ะเร็วๆหน่อย41นาที ตื่นมานี่ถ้าไม่จี้นี่ก็พูดร้องเพลงเออระเหยค่ะเขาเป็นคนติดเล่น แล้วช่วงเช้าๆนี่ต้องจี้ให้กระตือรือร้นนิดหนึ่งแต่บางวันก็รีบตื่นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำอะไรเสร็จก่อนเวลาอย่างเงี้ย บางวันที่ เขาเพลียๆนี่เขาจะร้องเพลงกว่าจะบีบยาสีฟันได้อะไรได้ค่อนข้างที่จะนานอยู่
มันมียา
แม่ก็จี้ตามหลัง
มาสัญญามาทำเบาๆดูมาถือยังไง ถืออย่างนี้ใช่ไหม
เหลืออีก3นาทีค่ะยังไม่ให้ออกไปก่อนเดี๋ยวจะรอรถนานเนาะ
เจอกันตอนเย็นค่ะ มาขอตัวไปลา ขอตัวลา
ไปก่อน
ไปก่อน เจอกันตอนเย็นค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มาหน่อย
มาเดินเอาขยะไปทิ้ง เอาขยะไปทิ้งค่ะ T'as besoin de ça ou pas?
C'est quoi?
C'est le petit sac.
Oui.
Viens chercher. <laughs> Salut.
Tu dois ramener pour la CM. J'ai oublié de prendre. Merci, mais ça, j'ai pas besoin.
T'as pas besoin pour nettoyer le nez.
Ah si.
ถังขยะลึกมากค่ะที่นี่ ไปแล้วค่ะ
Non.
ตื่นแล้วค่ะ หลังจากพี่มาไปโรงเรียนเสร็จอัญญาดาก็ตื่น วันนี้ตื่น ไม่ทันพี่ ตื่นมาก็หิวเลยค่ะ แม่ นึ่งปลาค่ะ นึ่งปลาจากที่เหลือเมื่อเย็น กับผักต้ม หาอะไรรองท้องให้ก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยว หิวก็จะงอแง
Mama, Johnny.
อะไรนะคะ
Mama.
จ้ะอ่ะกินเลยอ้ำ เช็ดมืออยู่นะเช็ดมือด้วยเก่งจังเลย เอาไว้ตรงนี้สิไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เนี่ยไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็หยิบยากอ่ะ เคี้ยวด้วยนะ
Mama, ไม่อิ่ม
เอาอีกปลาก่อนเอาปลาให้หมดก่อน
ไม่อิ่ม
กินไป 5-6 คำอยู่ค่ะ ให้เขา มีอะไรอยู่ในท้องก็พอเดี๋ยวก็กินทั้งวันอีก อุ้ยนี่มันมีผักอยู่กินให้หมดได้ไหมเนี่ย
จม
อ๋อเอาส้อมกินผักนะคะเนี่ย ไหนพี่ๆบอกอยากเห็นอัญญาดากินผัก อัญญาดากินผักเป็นไหมอ่ะ กินอันนี้เป็นไหมคะ
จิ้มเปล่าเด้
อัญญาจะทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะตกอ่ะ
น้ำมัน
โอ้โอ้ลื่นโอ้ลื่นตกนะมาม่าไม่จับแล้วนะเนี่ยดูที่ ดูทำข้าว พี่ดูคนดื้อพี่
เออ
อือฮึ หมุนหมุนหมุนนั่นแหละ หมุนพูดสิ หมุน ไหนเอาผมให้พี่ดูหน่อยตัดตรงไหนอีกละ มานี่
ดูนี้
กรรไกรพี่เอมม่านะเวลาเขามาจากเรียนปุ๊บเขาวางไว้แล้วไอ้เนี่ย แล้วน้องก็ไปเปิดเอามาเล่นอย่างเงี้ยค่ะพี่เอมม่าเขาจะต้องมีกรรไกรสำหรับ อยู่ในอุปกรณ์เครื่องเขียนอย่างเงี้ยค่ะ เขาต้องใช้กรรไกร ตลอดแล้วทีนี้ก็เอากระเป๋ามาวางไว้ใต้บันไดน้องก็ไปเปิดเอา ตอนนี้แม่แอบแบบ บอกให้พี่เอมม่าเอากระเป๋าขึ้นไปข้างบนเลยอะค่ะ ก็กรรไกรกับคนนี่มัน ได้เรื่องตลอดเลย
นี่อี
สติ๊กเกอร์นั่นแหละ
นี่อีกการ
ไอตัวดาว ดาว
นี่ตานี่ตุนมัว
ของตัวไหนขอพี่ๆดูหน่อยสิ
เนาะ
อ้าวทำไมอะ
นี่ตุนมัว
ของตัวนั่นแหละแต่ให้พี่ๆดูหน่อยได้ไหมดาวมันเป็นยังไงสวยไหมอะ โอ๊ย ตกแล้ว ไหนโชว์พี่ๆหน่อยเป็นยังไงคะ ดาวอยู่ข้างบนฟ้าเหรอ ตกอยู่นี่นี่ ขอหอมได้ไหมคะ
มา
ขอหอมได้ไหมคะ
อุเด
ขอหอมได้ไหมคะ แหมดูทำหน้า เล่นตัวอีกอะ
มาได้ตรงนี้
โอเคอ่ะหอมได้ขอหอมได้
นะ บ้าอันนี้ดูหนูอ่ะ
เอามาหอมหน่อยขอหอมหน่อย
นะ
ขอหอม ไม่ให้ โอ้โห เล่นตัวค่ะวันนี้ ไปละ มันเคี้ยวคน ต้องฟัดอย่างเงี้ย ไม่ให้หอมใช่ไหม นี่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  ไม่ให้หอมดีนัก ให้หอมหรือยัง เดี๋ยวมามาปิดให้ ว้าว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 โอ้ยไฟดาวไฟดาว เงยขึ้น ตรงไหนตรงไหน ติ๊ก ว้าวว้าวว้าว ดูกระจก อาดิมอง
โอเคไหมโอเค
โอ้จะร้องตามพี่โอ้ย พี่เอมม่าไปนอนกับป้าปุกกี้2 คืนนะคะ ใส่เบลเองเลยลูก ใส่เบลเองนะคะ
กอดได้ใช่ไหมใส่ได้ใช่ไหม
ได้เขาโตแล้วค่ะ
เจอกันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะ ลุงโกหลานร้องไห้บอกไอ้รีบรีบไปว่างั้น บ๊ายบาย โอ้ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรับพี่เอมม่าวันอาทิตย์ไง นู่นบ๊ายบาย โอ้โห โอเคค่ะ เอมม่าเอากุโต้มาเล่นระบาดมือเลยใช่ไหมคะ กลัวพี่จะเอามีดมาเล่นค่ะ กลัวพี่จะเอามีดมาเล่น มันเป็นมีดพับอะค่ะ อ่ะฮะ ต้องเอาไว้บนตู้เย็นเหรอ อย่าให้เอมม่าเห็นใช่ไหม เดี๋ยวมาม่าเอาไว้ให้ เดี๋ยวมาม่าเอาไว้ให้ เอามันมา มันจะตกน่ะ เวลาแม่แอร์ กลัวเขาเล่นอะไรที่มันอันตรายค่ะ เช่น พวกเจลล้างมือ พวกอะไรอย่างเงี้ย แม่แอร์จะเอาไว้บนตู้เย็น ทีนี้เขาก็จำว่าโอเค ถ้าอันไหนที่มันอันตรายกับพี่สาวเขา เขาก็จะเอาไว้ข้างบนเหมือนกันค่ะ โอเค โอเค พี่เอมม่า เมื่อวานนี้พี่เอมม่าเขาเอามีดมาปาดแอปเปิลแล้วที่มัน บาดมือเขานิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็มีเลือดออกอะแหละ ทีนี้น้องเขาเห็นเขาก็เลยแบบเอมม่าห้ามเล่นมีดนะอะไรอย่างเงี้ย จ้า โอเค อัญญาก็มีโบโบเหรอคะ โบโบเป็นอะไร
มันมีจุ่มดำยิ้ม มันนี่ป๊าป๊าดำดำหัว มาดิโต
โอ้อัญญา อ๋อเอ็มมาจะเอากุโต้เล่น
ฮะ
โอเคเอาไว้
มาจะอาปมดูดูเจนี่มาจินที่โดโนเด
โอเคมาให้เอ็มมาเล่นกุโต้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะบาดมือ
ฮะ
อ่ะฮะโอเคค่ะ
แต่อาปมดูดูเจโนเด
อัญญาอันไหนมาม่าไหนมาม่าหันหลังมาดิ ไหนมาม่าเนี่ยคนไหนมาม่า ในรูปดูดิไหนมาม่าอยู่ไหน
ดูดูนี้
ใช่เหรอ
ดูดูนี้
ใช่เหรอ
ฮะ
นั่นไหนป๊าป๊า
ดูดูนี้
ไม่ใช่
นี่ป๊าป๊า
ใช่ถูกต้อง
นี่ดำได้
ฮะ
อันนี้
อันนี้ทำไม่ได้เหรออัญญาดายังไม่โตทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ห้ามแลบลิ้นใช่ไหมคะ
ฮะ
โตก่อนค่อยแลบลิ้นนะ
นี่โตได้จริง
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้นะคะโอเค
โอเค
เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆอยู่หมู่บ้านปู่ค่ะ
ดูบ้าง ดูนี้ อันนี้
นี่อะไร หืม
วันนี้จะมาบอกดิ
อือฮึ
มาดูดูดูมา ป๊าป๊า
Dana mama, Dana mama.
น้องตา
ยกเอง
ป๊าป๊าอันนี้ได้ดู
อือฮึ
มันทำได้ดู
อ่ะสวัสดีพี่ๆก่อนเลย
ได้ดีได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ดีได้ดี กินอันนี้
โอ้ย
อือฮึ
ทำอุด้งง่ายๆค่ะวันนี้แม่ก็เป็นสุกี้
มาม่า
สุกี้ค่ะ
มาม่า
จ้า
มาม่านี่จูน
นี่ไงอัญญาดาก็มีเหมือนกันกุ้งวันนี้ไม่มีพี่เอมม่าเพราะว่าพี่เอมม่าไปนอนกับป้าปุกกี้กับคุณลุงฟองซัว2 คืนเนาะ
มาได้ จ้า
เอมม่าไปไหนคะ
มาได้ดูดูดีดูดูดู
Also.
เอมม่าไปบ้านป้าปุกกี้กับคุณลุงฟองซัวใช่ไหมคะ
ฮะ
โอเคค่ะ
นี่มันนอนดีดูดูดู นี่มันนอน
เอมม่านอนที่นู่นเหรอคะ
ฮะ
อัญญาดาอยากไปด้วยใช่ไหม
ได้
ใช่ ร้องตามค่ะ แม่ รอสัก ห
Ein Hühnchen noch klein, nein.
น้าร้อนก่อน
Hm?
จุ้ อร่อยไหมคะ
Mama.
เดี๋ยวเอ ม่า
I think we have the children very easy for this.
We teach for this, no?
Mama.
We teach for she have easy life.
Mm-hmm.
Easy eat, you know, no have too difficult. Important.
อันนี้
จะเอาอันนี้ด้วย หนึ่งสองสามวุ้นเส้นกับอุด้ง Can you make comme ça, non?
Ah, ah ouais.
มันได้ที่จะตรงนี้
พี่ๆอยากเห็นหน้าอัญญาไง
บ้านนั้นบ้าบ้า บ้าตาจีจี
พี่ๆไม่เห็นป๊าป๊าเหรอ พี่ๆเห็นเนี่ยเห็นป๊าป๊าด้วยเห็นอัญญาด้วย
นะบ้าจีจะดูเนี่ยมัน
ทำอะไรอะ จะเอาฟันออกเหรอ
ฮะ
จะเอา ฟันออกใช่ไหม
Tu vois? C'est moi. Après, je sais, c'est moi.
อาจารย์ ป้า
มาเอาออกให้มาเอาออกให้หมดเลยใช่ไหม เอาฟันออกให้หมดเลยใช่ไหม
นะ อาจารย์
เอาสองอันออกเหมือนพี่เอม่า
ฮะ
อยากฟันหลุด ไม่อยากมีฟันเหรอคะ ไม่อยากมีฟันเหรอ
มาดู
เอ
ปา
มม่าสวยไหมอ่ะ
No, มาช่วย
เอมม่าไม่สวย
เอ๊ะ
อัญญาสวยไหมล่ะ
ได้
โอ้
มาช่วย จ้า
เอมม่ามีฟันสวยเหรอ ฮะ
No, มาช่วยมาจีจี มาม่า
อะไร
มา
จ้า
ดิจนเด
เดโซเลอะไรอะตองเดกว่าอัญญาอ้วนขึ้นไหม พี่ๆถามว่าอัญญาน่ะอ้วนขึ้นหรือเปล่า ฮะ ใช่ไหมอัญญาอ้วนไหม ใครอ้วนใครอ้วนขึ้น ฮะใคร
Papa,
<laughs> C'est pas gentil, ça.
ป้าป้าบอกโหดร้ายมาก ใครอ้วนขึ้น
Toi, là, d'où?
เนี่ยท้องอ่ะ
No, Papa, ni done.
ป้าป้าก็อ้วนขึ้นเหรอ แล้วอัญญาไม่อ้วนเหรออัญญา
นี่ล่ะนี่ดู ดูก่อนไข้วันไข้วันไข้วันนี่นี่นี่
อ้วนไหมอัญญาน่ะ พี่ๆถามอัญญาอ้วนหรือเปล่า
เดี๋ยวมา
ฮะ ใครอ้วนคะ
เอ็มว
ตัวอ้วนเหรอไหนขอดูท้องหน่อย โอ้โห
มา
จ๋า
อุตตะตับตา
อัญญาหน้าฟัดจังเลยอ่ะ ขอฟัดได้ไหมอ่ะ ขอหอมได้ไหมอ่ะ
ทำอะไร
มันทำตัว
ทำช่วยๆป๊าป๊า
บ้าตัว
ป๊าป๊าช่วยๆโอ้ช่วยมากเลยป๊าป๊า
เนาะ ป๊าป๊า
<laughs> เรียกซะแบบ หูจะแตกอะ
ป๊า ป๊านอน
อะไร มันเคี้ยวป๊าป๊าให้ดูหน่อย มันเคี้ยวแบบไหน มันเคี้ยว
ป๊าป๊าได้
ป๊าป๊าสวย <laughs> สวยยังเลยป๊าป๊า
ป๊าป๊า
โอ้โห
มาม่าอาจารย์ดูหนูตอน
จ้ะ ใส่ตรงสองหู
ฮะ
หูสองข้าง
ฮะหนูตอนตาม
หูสองข้าง หูสองสาม อัญญา อัญญาทำอะไร
มาทำได้ด้วย
ตามสวยๆยังไง มันสวยตรงไหนเนี่ย
ตามดาวเด้
ป๊าป๊าร้องไห้แล้วอัญญา ป๊าป๊าร้องไห้แล้ว
Ah, tu veux que j'ai regardé dans le miroir?
ป๊าป๊าไปดูกระจกบอกว่าป๊าไปดูกระจกว่างั้น
Waouh!
มาทำได้ด้วย
มา
Oh!
โอ้มนุษย์ทำสวยๆอ่ะ
Non, non, pas la jambe, pas la jambe.
ป๊าป๊าเจ็บขาลูก เพราะมันต้องอยู่บนหลังคานานๆนะคะ แล้วเหมือนกับเคล็ดข้อ ถ้าปูหลังคาก็จะปวดขาประมาณเนี้ยค่ะ หลังคา3หลังเลยค่ะ เนี่ยเสร็จไป1หลังเลยอีก2หลังเล็ก ไปเร็วๆเนี่ยไม่กระโดดไม่กระโดดเสียงดังอ่ะ
Allez, petit Rabi. Allez, Rabi.
โอ้
<laughs>
โตด ใครโตดอ่ะ
นี่ไหม
มัวนั่นแหละ
Nima.
ตัวนั่นแหละโตด น่ะ
Allez hop, Fanny. À demain.
จุ๊บ อะไร
ดูตาดูดูตา
อ่ะกดไลค์กดติดตามอ่ะกดเลยอ่ะ
มาดู เดี๋ยวมันได้นู่น
ใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้เหรอ โอเคอ่ะโอเคใส่แล้วทำไงต่อ
ตาดีตาตาตาดีดีดูตาดูดีตาดีตา
สวัสดีค่ะ
ตาดีดี ตาตาจีจีตัวตาดูจีตาม
กดไลค์กดติดตาม ไหนเอียงแก้มให้พี่ๆหอมหน่อยดิ ไหนเอาแก้มมาแนบกล้องหน่อยเอาแก้มให้หอม
ดูจีตาม
ไปโดนอะไรแดง
นี่เต้า
ๆโดนขนน้องอ่ะหอมให้พี่ๆหอมตรงไหนอ่ะดูก่อน พี่อยากหอมเนี่ยเอาเร็วๆให้พี่ๆหอมตรงไหน
จีโต
ให้พี่ๆหอมตรงไหน
เต็ม
ไหนหอมตรงไหนหอมตรงไหน
เต็ม
อ๋อหอมตรงนี้เหรอคะบอกพี่ๆหอมตรงนี้นะคะ
ดำดำดำตุน
สองแก้ม
ดนเต็มดนดนเต็ม
อ่ะ ฝันดีค่ะ See you tomorrow. Bye bye.
ตาตา ตาตาจีจี มาม่า。